แม่โบคะทำไงดี ลูกไม่ยอมกินนมผงเลยค่ะแม่ คุณแม่ปั๊มนมแม่ใส่ขวดให้ลูกดูด ลูกดูดได้ตามปกติเลยนะ แต่พอคุณแม่นะคะ ชงนมผงให้ลูกกิน ลูกไม่ยอมดูด เอาลิ้นดุนออกมา หรือไม่ก็บ้วนออกอ้วกออกทันทีหลังกิน นมแม่ก็ใกล้หมดเต็มที นมสต๊อกก็แทบไม่เหลือ ทุกอย่างมีทางออก เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ ก่อนดูคลิปนะคะ ก็ติดตามกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็ก TikTok โบ Nurse Kids ไลน์ โอ เอ Nurse Kids กดแล้วเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบนะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ ก่อนอื่นแม่โบต้องบอกก่อน แม่โบนะสนับสนุนให้คุณแม่นะคะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ได้อย่างยาวนานที่สุดเท่าที่แม่จะสามารถทำได้ แต่หากนมแม่นะคะลดน้อยลงแม่โบก็อยากจะให้คุณแม่นะคะ กู้นมแม่กลับมา แต่หากสมมุติว่านมแม่น้อยมากๆเลย คุณแม่ก็คือสามารถที่จะเสริมนมผงให้ลูกกินได้ในช่วงนี้ ทีนี้นะคะ พอคุณแม่ค่ะจะเริ่มป้อนให้ลูกกินนมผงใช่ไหมคะ คุณแม่ก็จะเจอว่าลูกค่ะปฏิเสธการกินนมผงนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเจอได้เป็นปกติเนาะ เพราะว่ารสชาติของนมแม่กับนมผงก็จะแตกต่างกันออกไป เด็กบางคนก็มีความกินง่ายกินยากแตกต่างกันออกไป ดังนั้นนะคะ วันนี้แม่โบก็เลยมาแนะนะคะสี่เทคนิคนะคะ เพื่อให้ลูกของคุณแม่นะ สามารถที่จะกินนมผงได้และให้ความร่วมมือในการฝึกกินค่ะ ก่อนที่คุณแม่นะคะ จะไปรู้วิธีการฝึกให้ลูกกินนมผงอย่างไร คุณแม่จะต้องรู้ก่อน ว่าในแต่ละวันลูกของคุณแม่ต้องการนมวันละกี่ออน เพื่อที่คุณแม่นะคะ จะได้ชงนมให้ลูกกินได้อย่างถูกต้องเหมาะสม โดยทั่วไปแล้วน้องเด็กในวัยทารกแรกเกิดจนถึงหนึ่งปี จะต้องการนมนะคะ เฉลี่ยต่อวันเนี่ยวันละ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง ออนต่อวัน แต่หากคุณแม่นะอยากจะคำนวณให้ละเอียดลงมาอีกก็สามารถทำได้ ถ้าลูกของคุณแม่นะเป็นน้องเด็กในวัยทารกแรกเกิดจนถึงหนึ่งเดือน ให้คุณแม่เอาน้ำหนักตัวลูกที่เป็นกิโลกรัมมาคูณกับห้า จะได้ปริมาณน้ำนมต่อวันของลูกออกมา แต่ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ อายุหนึ่งเดือนจนถึงหกเดือนนะคะ ให้คุณแม่เอาน้ำหนักตัวลูกที่เป็นกิโลกรัมมาคูณกับสี่ จะได้ปริมาณน้ำนมต่อวันของลูกออกมา แต่ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ อายุอยู่ที่หกเดือนจนถึงหนึ่งปี ให้คุณแม่นะคะ เอาน้ำหนักตัวลูกที่เป็นกิโลกรัมมาคูณกับหนึ่งร้อยสิบ แล้วก็หารด้วยสามสิบ ก็จะได้ปริมาณน้ำนมต่อวันของลูกออกมา แต่หากสมมุติว่าคุณแม่นะคะ ชงนมตามสูตรที่แม่โบบอกไป แล้วลูกค่ะยังคงมีความอยากที่จะกินนมอีกนะคะ คุณแม่สามารถชงนมให้ลูกกินเพิ่มเสริมได้อีกนะคะ สี่ออน แบบนี้เป็นต้นค่ะ ถ้าคุณแม่นะคะ รู้ว่าลูกต้องการนมกี่ออนนะคะ คุณแม่ก็จะสามารถที่จะจัดสรรนะคะ หรือว่าชงนมให้ลูกกินได้อย่างถูกต้อง ไม่ยอมกินนมผงทำไงดี วิธีแก้ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ ให้คุณแม่นะคะ ป้อนนมแม่สลับมื้อกับการป้อนนมผง ยกตัวอย่างเช่น ตอนเช้าเก้าโมงคุณแม่ให้ลูกกินนมแม่ ทีนี้พอมื้อถัดไปตอนเที่ยง คุณแม่ก็ให้ลูกกินนมผงแบบนี้เป็นต้นค่ะ วิธีที่สอง ให้คุณแม่ป้อนนมแม่ก่อน ถ้านมแม่ไม่พอหรือว่าลูกกินไม่อิ่มถึงค่อยป้อนนมผงตาม หมายความว่าอย่างไร ยกตัวอย่างนะคะ มื้อนี้ลูกคุณแม่ต้องกินนมสี่ออน แต่คุณแม่ค่ะปั๊มนมออกมาได้เพียงแค่สองออน ทีนี้ค่ะให้คุณแม่แบ่งนมเป็นสองขวด ขวดแรกเป็นนมแม่ อีกขวดเป็นนมชง ให้คุณแม่ป้อนลูกโดยการที่ป้อนนมแม่ก่อน เมื่อลูกกินนมแม่จนหมดนะคะ แล้วลูกกินนมไม่อิ่มหรือว่านมไม่พอนะคะ คุณแม่ถึงค่อยเอานมผงนะคะ มาป้อนให้ลูกกิน แบบนี้ก็สามารถทำได้ วิธีที่สามคือวิธีการหักดิบ หมายความว่าถ้าคุณแม่นะคะ ได้ลองทำวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สองนะคะ ฝึกมานะคะ ห้าวัน เจ็ดวันก็แล้วนะคะ ลูกก็ยังไม่ยอมให้ความร่วมมืออยู่ดี ร่วมกับนมก็จะหมดเต้าแล้วนะคะ ในกรณีนี้ก็คือจะต้องบอกว่าก็ต้องใช้วิธีการหักดิบ แต่พอใช้วิธีการหักดิบนะคะ ก็จะทรมานจิตใจทั้งตัวแม่และตัวลูก เพราะว่าลูกเองนะคะ เขาก็ด้วยที่ว่ารสชาตินมมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ เขาก็จะต้องปฏิเสธอยู่แล้วแหละ แต่ทีเนี้ยค่ะ ถ้าเขาไม่มีทางเลือกเลยนะคะ ลูกมีแค่นมผงขวดนี้ขวดเดียวนะคะ ถ้าไม่มีทางเลือกสุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็จะยอมกินนะคะ คือเด็กอะเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองนะคะ หิวจนอดตายหรือว่าหิวจนตายแน่นอน เขาจะยอมกิน แต่ในความที่เขายอมกินนะคะ เขาจะกินเพียงแค่ในปริมาณที่พออยู่ท้องหรือพอประทังนะคะ ให้เขาค่ะอิ่มในมื้อนั้นๆ ลูกก็เลยจะเจอว่าช่วงแรกๆเนี่ยจะกินนมไม่เยอะ แล้วคุณแม่ก็อาจจะเจอว่าน้ำหนักตัวลูกค่ะ ในช่วงนี้ก็อาจจะลดน้อยลง แต่พอลูกนะคะ ปรับตัวได้สักระยะหนึ่งนะคะ เริ่มที่จะแบบคุ้นชินกับรสชาตินะคะ หรือว่ากลิ่นของนมผงชนิดนั้นๆนะคะ ประมาณ ห้าวัน เจ็ดวันแล้วแต่คนนะคะ น้ำหนักตัวลูกนะคะ ก็จะค่อยๆแบบไต่ขึ้นมากลับมาเป็นปกตินะคะ สุดท้ายวิธีที่สี่ นั่นก็คือเทนมแม่กับนมผงรวมอยู่ในขวดเดียวกัน แต่วิธีนี้นะคะ แม่โบอยากให้คุณแม่ค่ะทำเป็นวิธีสุดท้าย คือถ้าฝึกมาทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างได้หักดิบแล้วน้ำหนักตัวลูกก็ขึ้นน้อยมากแม่กังวลใจมากยังไงก็ไม่กิน เพราะว่าคือจะต้องบอกว่าเด็กบางคนค่ะ คือเขามีความที่แบบกินยาก เขาก็จะไม่ยอมกินเลยนะ ถ้าไม่ได้กินรสชาตินมแม่เดิมๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าการที่คุณแม่นะคะ เทนมแม่กับนมผงรวมกันอยู่ในขวดเดียวกันนะคะ มันมีการวิจัยออกมาเนาะด้วยเหตุผลสองประการนั่นก็คือที่เขาไม่แนะนำให้เทนมแม่กับนมผงรวมอยู่ในขวดเดียวกัน เพราะว่าหนึ่งนะคะ จะทำให้ประสิทธิภาพของการฆ่าเชื้อโรคในนมแม่ค่ะ มันลดน้อยลง กับเหตุผลข้อที่สองนั่นก็คือ สารอาหารในนมผงนะคะ จะไปขัดขวางการดูดซึมแร่ธาตุนะคะ ในนมแม่ หมายถึงว่าถ้าคุณแม่ค่ะ ป้อนนมผงที่ขวดนั้นนะคะ ผสมทั้งนมแม่แล้วก็นมผงอยู่ในขวดเดียวกันนะคะ อาจจะทำให้ลูกได้รับสารอาหารที่ลดน้อยลง เออ ดังนั้นก็คือถึงบอกไงว่าให้เป็นวิธีสุดท้ายนะคะ แม่จะใช้เทคนิคนี้นะคะ ให้คุณแม่เตรียมดังนี้ค่ะ นั่นก็คือยกตัวอย่างมื้อนี้ลูกคุณแม่นะคะ ต้องการนมสี่ออน ให้คุณแม่นะคะ เตรียมนมแม่มาสามออน และก็เตรียมนมผงมาหนึ่งออน นมผงที่คุณแม่ต้องการจะฝึกให้ลูกกินนะคะ เทรวมกันในขวดเดียวกันนะคะ เพื่อที่ให้ลูกค่ะมีความที่ค่อยๆลิ้มรสชาติ แล้วก็ลิ้มกลิ่นนะคะ ของนมผงชนิดนั้น แล้วก็ป้อนให้ลูกกิน ถ้าลูกยอมกินนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ คงสัดส่วนของการผสมนมแบบนี้ไว้ก่อนประมาณสามวัน ทีนี้พอวันที่สี่ ห้า หกนะคะ ให้คุณแม่ลดสัดส่วนปริมาณนมแม่ลงเหลือสองออน และเพิ่มสัดส่วนปริมาณนมผงขึ้นมานะคะ เป็นสองออน ถ้าลูกยอมกินก็ให้คุณแม่ค่ะ คงรักษานะคะ สัดส่วนของการชงนมแบบนี้ไว้ประมาณสามวัน ทีนี้พอวันที่ เจ็ด แปด เก้า นะคะ ให้คุณแม่ค่ะลดปริมาณนมแม่ลงเหลือ หนึ่ง ออน และเพิ่มปริมาณนมผงขึ้นมาเป็น สาม ออน แล้วก็ชงนมสัดส่วนนี้นะคะ ให้ลูกกินต่อไปอีก สาม วัน ทีนี้พอลูกนะคะ คุ้นชินกับรสชาติแล้วก็กลิ่นของนมผงนะคะ พอถัดจากนี้นะคะ คุณแม่ก็คือถึงค่อยให้ลูกกินนมผงนะคะ แบบเพียวๆไปได้เลย สี่ ออนนะคะ ที่บอกนะคะเทคนิคการใช้นมแม่ผสมกับนมผงขวดเดียวกันนั้น ควรที่จะใช้เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ เพราะวัตถุประสงค์ของการที่เราชงนมให้ลูกกินแบบนี้ เพื่อให้ลูกนะคะมีความที่ค่อยๆลิ้มรสชาติ แล้วก็ค่อยๆคุ้นชินกับกลิ่นของนมผงชนิดนั้นๆ เมื่อลูกนะคะสามารถที่จะกินนมผงชนิดนั้นๆได้แล้ว ก็ให้เลิกวิธีการชงนมแม่กับนมผงรวมในขวดเดียวกันนะคะ โอเคไหมนี่นะคะ ก็เป็น สี่ เทคนิค สี่ วิธีนะคะ ที่จะฝึกให้ลูกของคุณแม่นะคะ ยอมที่จะกินนมผงที่แม่โบนำมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะคะ หากเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์แบ่งปันไปให้กับคุณแม่ท่านอื่นได้รู้ด้วยนะคะ และหากคุณแม่คนอื่นมีคำถามข้อสงสัยสามารถพิมพ์ไว้ได้ใต้คลิปนะคะ แม่โบจะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ